จากคลิปที่ป้าแก้วลงก่อนหน้านี้นะคะ ที่ว่าเรื่องเช่าบ้านในอังกฤษแล้ว ป้าแก้วหยิบยก คอมเมนต์นะคะจากพันทิปมาแล้วก็บอกว่าที่เขาบอกว่า จะมีย่านที่อยู่นะคะเป็นแถบๆไปว่าใครอยู่บ้านไหนแบบไหนนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่มีแฟลตมีอะไรจะเป็นพวกแขกนะคะก็อันนี้ก็ไม่ได้ ป้าแก้วไม่ได้หมายถึงว่าพวกแขกพวกอินเดียเนี่ยเขาจนนะคะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะแต่ว่าแค่หยิบยกตัวอย่างว่าอ๋อที่อังกฤษเนี่ย คนคนหนึ่งเขามีความคิดเห็นแบบนี้แบบนั้นนะยกเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ เขาบอกว่า นั่งดูคลิปเรื่องห้องเช่า เราอาศัยอยู่ที่ลอนดอนห้องเช่าและชุมชนมันไม่ใช่ว่าจะมีแค่คนอินเดียทั้งนั้นมันก็มีทั้งผิวดำจีนและมุสลิมเต็มไปหมดอินเดียส่วนมากจะมีบ้านกันเยอะมากกว่าฝรั่งจะเช่าห้องชุดอยู่กันคนอินเดียมีห้องให้เช่าเยอะมากและแพงอันนี้ป้าแก้วก็เห็นด้วยนะคะ คือตอนที่มาอยู่ประเทศอังกฤษใหม่ๆนะคะ คือ ก็จะงงว่าเฮ้ย ฉันมาอยู่ที่ประเทศไหนอยู่ที่ประเทศอังกฤษแต่ว่ามองไปทางไหนก็เห็นแต่แขกนะคะทั้งแขกทั้งมุสลิมแล้วก็คนผิวสีจะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าแขกกับมุสลิมจะเยอะมากนะคะ ไม่ได้บูลลี่นะคะ แล้ว อีกอย่างหนึ่งร้านอาหารต่างๆหรือว่าร้านค้าต่างๆนะคะก็จะมีของทั้งแขกของทั้งมุสลิมนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่า คนที่ต่างชาติเข้ามาอาศัยอยู่ที่ประเทศนี้ ไม่ได้พูดถึงชนชั้นแรงงานอย่างป้าแก้วนะคะ พูดถึงคนที่เขามีกิจการมีอะไรส่วนมากจะเป็นแขกและมุสลิมเป็นส่วนใหญ่คุณจะเห็นได้เลยว่าเจ้าของกิจการร้านเทคเอาเวย์หรือว่าร้านค้าต่างๆนะคะ แล้วก็มีคนจีนนะคะเยอะมากเมืองที่ป้าแก้วอยู่เนี่ยเขาจะจัดโซนให้อยู่เลยนะคะว่าคน แขกพวกมุสลิมหรือคนอะไรเขาจะอยู่โซนนู้นแต่ทุกวันเนี้ย <laughs> มันก็จะอยู่รวมกันไปหมดนะคะแต่ว่า เมืองฟาทาวนะคะจะมี คนกลุ่มนี้เยอะนะคะ แล้วก็กระจัดกระจายอยู่เนี่ยอย่างเพื่อนบ้านป้าแก้วเนี่ยนะคะบ้านหลังที่3ถัดไปก็เป็นแขกนะคะ แขกอินเดียแล้วก็ขยันนะคะเขาเป็น เขาทำ เขาเรียกอะไรอะพ่อของเขานะคะ มีบริษัท รถแท็กซี่นะคะ แล้วเขาก็ขับรถแท็กซี่นะคะ ก็คือเยอะ แล้วก็เพื่อนป้าแก้วในที่ทำงานนะคะ คือ เขามีบ้านให้คนเช่า3หลัง นะคะ แล้วก็เขาก็ยังมาทำงานอยู่นะคะ ทำงาน3วันต่ออาทิตย์เหมือนกัน คือมีเงินอะแต่กูก็จะทำงานหาเงินอะนะคะ ไม่ได้เหมารวมว่าคนแขกหรือปากีเนี่ยเขาจนนะคะป้าแก้วไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นหรือว่าในคลิปทำให้ชวนสงสัยว่าเขาจนน่ะป้าแก้วต้องขออภัยด้วยนะคะ เพียงแค่อยากมาชี้แจงว่านะ ที่ประเทศเนี้ย การอยู่ห้องเช่าหรือการอยู่อะไรเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะจนเสมอไปหรือว่าคนที่มีเป็นเจ้าของบ้านที่ละ ขอบคุณค่ะ หรือเจ้าของบ้านหรืออะไรเนี่ยแล้วจะรวยเสมอไปนะคะ บางคนหลายคนเขาก็อาจจะรวยแต่อย่างป้าแก้วเนี่ย <laughs> รวยหนี้นะคะเป็นเจ้าของบ้านที่รวยหนี้ <laughs> นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือการที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ย เขาไม่ค่อยแบ่งชนชั้นวรรณะกันสักเท่าไหร่นะคะฝรั่งเขาก็ ขอแค่คุณมีงานทำไม่มาเป็นภาระสังคมหรืออะไรเขาก็ไม่สนใจแล้วนะคะ หรือคุณจะทำอะไรมันก็เรื่องของคุณไปนะคะเขาไม่ได้มาสนใจใยดีกันนะคะอย่างเพื่อนบ้านเนี่ย ป้าแก้วก็รู้จักแค่ทักทายกันเฉยๆไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางแต่สามีป้าแก้วเขาอยู่บ้านเขาเป็นคนชอบคุยไงคะคือเป็นคน friendly เขาก็จะรู้จักคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นเยอะนะคะรู้ว่าอ๋อคนนี้มีลูกคนนี้มีคนนั้นคนนี้ นะคะส่วนป้าแก้วนี่ป้าแก้วจะเป็นคนที่ แม้แต่อยู่เมืองไทยนะคะป้าแก้วก็ไม่ค่อยมีเพื่อนนะคะแล้วก็ ป้าแก้วจะขลุกอยู่ที่ร้านของป้าแก้วนะคะคือเป็นคนที่มีเพื่อนน้อยมากนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้า ก็จะไม่เมาท์มอยก็จะฟังแค่ลูกค้านะคะลูกค้ามาก็ คือทำหน้าที่ของเรานะคะมาอยู่ที่นี่เหมือนกันป้าแก้วก็ ทักทายคน คือผ่านไปผ่านมาก็ทักทายนะคะคนรู้จักกันหรือแม้แต่คนไทยในเมืองหรือ น้องคนไทยที่เขาเปิดร้านอาหารหรือว่าขายของค้าขายอยู่ในเมืองหรือไปเจอกันป้าแก้วก็ทักทายนะคะแต่ถ้าถามว่าคบกันลึกซึ้งไปเที่ยวบ้านเที่ยวอะไรไหมไม่ป้าแก้วก็ไม่นะคะคือไม่อยากไปรบกวนเขานะคะ เพราะว่าไอ้การที่ใครที่จะมาเยี่ยมบ้านเราสักคนเนี่ยมีแขกมาบ้านเราบางทีเราก็เป็นอึดอัดนะคะเป็นเหมือนการต้อนรับ กลัวต้อนรับเขาไม่ดีหรือเป็นอึดอัดใจคือเวลาส่วนตัวของเขาอะนะคะป้าแก้วก็เลยคิดเองเออเองว่าไม่อยากไปรบกวนเขาทั้งที่จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรนะคะก็เลยหยิบยกเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่าไม่ใช่ว่า คนแขกคนปากีเนี่ยเขาจะจนนะคะอันนั้นเป็นแค่ป้าแก้วหยิบยกคอมเมนต์ที่เขาออกความคิดเห็นเกี่ยวกับ การเช่าบ้านนะคะว่าทำไมถึงฝรั่งส่วนใหญ่เขาถึงเช่าบ้านกันนะคะอันนั้นก็คือในมุมมองในสังคมของคนคนนั้นนะคะที่เขาเจอมาแบบไหนเขาก็จะมาเล่าสู่กันฟังอย่างนั้นนะคะอย่างถ้าใครอยู่ในโซนคนมีกระตังนะคะเขาก็จะเห็นแต่สิ่งแวดล้อมอย่างนั้นนะคะอย่างโซนไหนมีแบบรวมๆกันเขาก็จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นนะคะ ก็ อันนี้ป้าแก้วก็มาขอแก้ต่างให้ตัวเองนะคะไม่อยากให้เข้าใจผิดนะคะเพราะว่าป้าแก้วส่งข้อความกลับไม่ได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เนาะ